สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาร่าจะชวนเพื่อนๆมาทำอาหารฝรั่งกันนะ วันนี้เราจะทำกัวไหลนะทำกัวไหลเป็นเอ่อ มิดเอ่อ น้ำกีวีอะค่ะนะกัวไหลนะ หมูเขาจะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะนี่เขาจะหั่นมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ แล้วเราก็ไปทอดนะ ทอดให้สีเหลือง สีเหลืองเอ่อน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะ มีอะไรบ้างเนาะ ไม่ยากหรอกเพื่อนๆนะ ง่ายๆอีกแล้ว สไตล์ซาร่านะ เอาละค่ะ ซาร่ามีหมูนะ นะคะ หมูหั่นเป็นชิ้นเต๋าอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าอย่างนี้นะคะ เนาะ แล้วก็เราเอาไปไปทอดนะ ทอดกับเอ่อเนยนะคะ ทอดกับเนยให้มันสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองน้ำตาลน่ะ น้ำตาลอย่างเงี้ยน่ะ ซึ่งกัวหลายจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ นะคะ เนี่ย ตัวเนื้อเอ่อ น้ำมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วเนื้อเอ่อเนื้อหมูก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มากินกับ อันนี้เขาเรียกคือเซอร์ คือเซอร์นะคะ เราจะมาต้มกันนะ เราจะมาต้มกันเนาะ คือเซอร์ก็เป็นแบบนี้นะ เขาจะเป็นลูกๆกลมๆแบบนี้ เราจะต้มอย่างนี้เลยนะ เวลาต้มเสร็จแล้วเขาก็จะพอง นะคะ พอง เป็นข้าวตอเออเป็นมันฝรั่งผสมกับแป้งอะค่ะ นะ จะหนึบหนึบแล้วก็ หนุบหนุบมันมันเด้งเด้งอะนะ แฟนซาร่าชอบกินนะ แต่ซาร่ากินไม่เป็นนะคะ อ่ะแล้วมาเรามาดูส่วนผสมกันเนาะ อาหารฝรั่งขาดไม่ได้ก็คือ หอมใหญ่นะขาดไม่ได้เลยทำไมฝรั่งเขาไม่ใส่เวลาทำกับข้าวเขาไม่ใส่น้ำตาลทราย เพราะว่า เอ่อหอมใหญ่เนี่ยเขาหวานอยู่แล้วเนาะแล้วเราใส่เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ เนย แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยนี่พริกไทยดำ แล้วก็เอ่อมุสกาดนะมุสกาดนะ แล้วก็ผงปาปริก้านะ นะคะ เกลือน้ำตาลขาดไม่ได้นะที่นี่ที่บ้านซาร่าแล้วก็น้ำมันหอยนะ ที่ซาร่าจะใส่ ตอนนี้เรามาดูการต้มคือเสือกัน เนาะอันนี้ซาร่าก็จะ ให้ดูนะ คือเสือสองอันนะ ให้สามีซาร่านะ เนาะเดี๋ยวมาดูใส่หม้อทำไงกันเนาะ อ่าเพื่อนๆดูค่ะ น้ำเดือดแล้วนะ เราใส่เกลือไปเลยนะ เออใส่เกลือปุ๊บแล้วก็ใส่ คือเสิร์ฟ ใส่ไปเลยนะ นะคะ แล้วก็ ต้มเขาไว้นะคะ ต้มเขาเอาไว้ รอให้มันเอ่อจะเช็คว่าสุกได้ไม่ได้นี่ให้เอาเอ่อของแหลมนะ ที่เช็คนะคะ นี่ซาร่าจะใช้ไม้นี่เช็คนะ เช็คจิ้มดูว่าเขาสุกหรือยังเนาะโอเคนั้นซาร่าขอต้มแล้วก็ซาร่าขอทำเอ่อ กัวไหล่นะทำกัวไหล่ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะนะคะ เอาละค่ะ กระทะร้อนแล้วนะ ค่อนข้างเริ่มร้อนแล้วนะ เราใส่เนยไปเลยนะ ใส่เนยไปเลยนะคะ ใส่หมูไปเลยนะ ทอดหมูให้สีเหลืองสีน้ำตาลก่อนนะคะเพื่อนๆ เนาะ ทอดหมูก่อนนะ อืม เนี่ยแหละค่ะ นั้นซาร่าขอทอดก่อนนะ เพราะทอดนี่มันต้องใช้เวลา เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อนะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะ ซาร่าขอทอดให้มันสีน้ำตาลก่อนแล้วเรามาจะมาดูกันนะ นะคะ เอาละค่ะ นี่เราผัดได้สีเป็นสีน้ำตาลนะนะ เนาะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวซาร่าก็จะเอา เอ่อ ไอ้นี่ลงไปผัดเลยเนาะ นี่นี่นี่ นะ เอาลงไปผัดเลยนะคะ ผัดใส่ตรงที่มีหมูอยู่เนี่ย หมูเขาจะได้หอมกะทิเอ่อหัวหอมใหญ่เหมือนกันนะ อืม เราก็ผัด นะคะ ผัดเลย อือฮึ เราผัดเลยนะคะ เราผัดให้หอมเลยนะ อืม อืม หอมมากเลย นี่ ถ้าเกิดเออ บางคนเห็นซาร่าทำงี้เขาก็บอกว่าทำสตูสตูไม่ใช่นะคะไม่ใช่สตูสตูมันต้องมีเอ่อ เอ่อชื่ออะไรนะใส่ของสดนะคะก็คือใส่เอ่อ ปาปริก้าก็คือ พริกหอมอ่ะพริกพริกหวานน่ะนะแล้วก็ เอ่อ หอมใหญ่เนาะแล้วก็แครอทเนาะแล้วก็ต้นหอมใหญ่อะเนาะนั่นแหละเขาถึงจะมาคั่วด้วยกันแล้วก็ใส่ใบกะวานใส่เครื่องปรุงของ เอ่อ สตูนะ ตอนนี้อันนี้มันไม่ใช่สตูอันนี้มันเป็นอาหารของคนเยอรมันนะคะนะคนเยอรมันเขาเรียกกัวไหลนะ มันมีกัวไหลเออที่มันเป็นสตูอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ที่นี่เขาก็มีกัวไหลซุปเปอร์ กัวไหลซุปเปอร์ก็หมายความว่าก็สตูเนี่ยแหละค่ะสตูแต่ว่าเป็นหมูหมูหมูก้อนอย่างนี้นะ เนาะแล้วก็จะมีผักปาปริก้ามีพี่เอ่อ อืมเห็ดเห็ดแชมปิญองใส่ อะไรต่ออะไรใส่ผักเนาะ อืม อันนั้นเขาก็ทำแบบสตูนะอันนี้อันนี้ถ้าเกิดใส่ผักใส่อะไรต่างๆนานาก็เป็นสตูได้แต่แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราไม่ใส่นะเขาจะเรียกว่ากัวหลายเฉยๆนะกัวหลายก็คือหมูหมูทอดใส่กระเทียมแล้วก็นะทำน้ำกีวีอะค่ะเนาะ ไอ้นี่เราน่าจะได้แล้วเนาะ เอาละคือเสิร์ฟเราได้แล้วนะ โอเคคือเสิร์ฟได้แล้ว นะคะ เสร็จแล้วเอาไว้ในหม้อก่อนเนาะ ไว้ในหม้อก่อนโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันใหม่ วันนี้สามีซาร่าเขาไม่ได้กินที่บ้านนะเขาจะห่อไปกินที่ทำงานเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ย เขาบอกเขากินข้าวอิ่มเขากินอาหารเช้าอิ่มมาก เขาไม่สามารถที่จะกินได้อีกเพราะว่าเขากิน เมื่อตอน สิบโมงนะคะสิบโมงเมื่อสักพักใหญ่ๆเองเนาะแล้วเขากินตอนสิบโมงเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้กินอาหารกลางวันได้เขาก็เลยบอกว่า ช่วยแพ็ค ช่วยห่อข้าวไปให้เขากินที่ทำงานทีนะอันเนี้ยเขาจะไปกินตอนเย็นตอนพักตอนพักอ่ะเนาะเขาทำงานบ่ายอ่ะเนาะ เอาละค่ะ อันนี้น้ำน้ำที่ซาร่าผัดหมูไปนะ ที่ผัดน้ำมันจะได้แห้งเร็วเนาะ ใส่ไปเลย นะคะ เดี๋ยวใส่น้ำให้ท่วมเนาะแล้วเราก็เคี่ยวอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมง ใส่อีก โอเค เดี๋ยวอันนี้เราใส่ให้คร่าวๆก่อนนะเราเคี่ยวจะได้มีรสชาตินะคะ เนาะ เดี๋ยวได้มีรสชาติเนาะ ใส่เกลือ ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันหอย จะติ้น เนาะใส่น้ำมันหอย แต่ละก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะทำอาหารที่เนี่ย ใส่น้ำมันหอยทุกที สงสัยสามีอ่ะพริกปาปริก้านะ อืม แล้วก็พริกไทย พริกไทย นี่ใส่ไปก่อนเนาะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ แล้วก็ มุสกัด ผงจันนะคะ ต้องใส่นะไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยนะกัวไหล ต้องมีกลิ่นนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซาร่าลืม อันนี้วิน ผง เนื้อผงที่เขาทำเอ่อ พวกอาหารป่าเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ใส่ไปหน่อยนึงอืม เพื่อจะได้ความหอมเนาะ อือหือหอมจัง อือหืออยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจังเลย หอมมาก อืม นี่เราใส่ไปก่อนเนาะ แล้วนี่เดี๋ยวซาร่าจะเคี่ยวไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะ นะคะ ตอน ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าซาร่าจะให้หมูมันเปื่อยนะ หมูมันเปื่อยนุ่มแล้วมันจะอร่อยนะเพื่อนๆเนาะ มาเดี๋ยวค่อยดูกันนะครึ่งชั่วโมง นะคะเราเคี่ยวเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะ เอาละค่ะซาร่านะจะใส่เอ่อ เนื้อมะเขือเทศนะ มะเขือเทศเนาะ ใส่ไปหน่อยนะคะ โอเค นะ ใส่มะเขือเทศ เพื่อจะให้มันออกเคี่ยว มันจะได้มีเนื้อมะเขือเทศเนาะ นะคะ นี่ มันต้องมีเนื้อมะเขือเทศนะ ฮะ จะได้เข้าเนื้อเนาะ เอาอีกหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะช้อนฟองออกเนาะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศอีกนิดนึง นะคะ เอาละ ช้อนฟองออกหน่อยนะคะ ช้อนฟองออกหน่อยนะคะ โอเค นี่ นะ เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไปอีกนะ โอ้ สีสวยเลย นี่มันจะออกสีอย่างนี้นะคะ นี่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  ไม่เห็น ฟันนะคะ ฟัน นี่นี่ โอ้ ร้อน เนาะ เคี่ยวไปนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน เอาละค่ะ เนาะ ปิดไอ้นี่ก่อน <laughs> ตอนนี้ เราเคี่ยวไปแล้วครึ่งชั่วโมงเนาะ น้ำก็งวดแล้วเนี่ย อืม อร่อยนะ หอมหอม นะ นี่อาหารเยอรมันนะคะ เนาะ นี่นี่นี่ หอมอร่อย เดี๋ยวเราจะใส่ผงของมันไปเลยนะ ใส่ไป เราใช้หมูกิโลนึง เราจะใช้ ใช้ซองนึงอะล่ะนะ เคี่ยวต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ นะ เคี่ยวต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ข้นแล้วนะ อืม ข้นแล้ว เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเนาะ ยี่สิบ นาทีนะคะ อืม หอมหอม ล้างกันล้างกัน ล้างล้างล้างนะคะ เนาะเดี๋ยวเจอกันอีกนะยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ อื้อหือหอมมาก อื้อหือ นี่มันข้นเลยนะ นี่ข้นเลยนะอืม มาเดี๋ยวยี่สิบนาทีเจอกัน เอาละค่ะนะเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่อื้อหืออร่อยสุดยอดหอม อือหือเดี๋ยวซาร่าจะทำเอ่อแพ็คไปให้สามีแพ็คใส่ เอ่อให้เขาไปกินที่ทำงานเนาะเขาไม่ได้ไม่ได้ตักใส่จานกินนี่นะ อือหือ มาเดี๋ยวเรามาดูแพ็คกันเนาะเสร็จแล้วนะคะ อืมสุดยอดอร่อยอย่างนี้เลยนี่นี่นี่อร่อยอย่างนี้เลยนะคะนี่อร่อยอย่างนี้เลยนี่นี่นี่อร่อยอย่างนี้เลยนะคะ ซาร่าฝากกดติดตามซาร่าเยอรมันชาแนลทีนะคะแล้วก็กดไลค์ให้ซาร่าด้วยเนาะ นะเดี๋ยวเราไปแพ็คกันมามามาเดี๋ยวเราไปแพ็คกันนี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะได้เวลาของสามีซาร่าต้องไปทำงานแล้วเนาะ เอาละค่ะเราทำเสร็จแล้วเนาะ อันนี้คือคือเสือนะ คือเสือที่ซาร่าต้มเมื่อกี้นี่นะ เนาะแล้วก็น้ำกัวลาชนะเขากินด้วยกันนะคะ นี่ซาร่าก็จะแพ็คอย่างนี้เนาะ แพ็คอย่างนี้ให้สามีเป็นอาหาร พักตอนที่เขาทำงานนะ ตอนที่ทำงานแล้วเขาก็พักนะพักเบรกอะค่ะเนาะให้เขากินนะ คือสลัดเนี่ยซาร่าไม่ได้ทำให้สามีอีกวันนี้ไปนะเพราะว่าเขากินทุกวัน <laughs> เบื่อแทนนะคะเนาะ เอาละค่ะซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้นะ เป็นอาหาร มื้อตอนเขาพักทำงานนะ เป็น กัวไหล นะคะกัวไหลอย่างนี้เลยนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะ นะคะเราแพ็คเสร็จแล้วนะคะเราก็ แดงแดง นี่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 นะคะ ซาร่าขอฝากซาร่าเยอรมันทีนะคะนะ ก็ เสร็จเรียบร้อยวันนี้เอาอาหารฝรั่งเอาอาหารเยอรมันนะเยอรมันทำแบบเยอรมันเดะเลยแต่ที่มีผิดเพี้ยนอย่างหนึ่งก็คือซาร่าใส่น้ำมันหอยแค่นั้นเองแหละนะทุกอย่างคือเอ่อเครื่องปรุงอะไรของเขาเป็นของที่นี่หมดเลยนะของฝรั่งหมดเลยนะนั้นซาร่าขอฝากซาร่ากดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย